สวัสดีครับ พบกันในช่วงบ่าย 2 โมง 40 นาทีครับ ในช่วงเวลานี้บรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีทีเดียว มีเมฆมาก ไม่ร้อนครับ อากาศไม่ร้อน
มาดูนาข้าว
ฝนไม่ตกนะครับ นาข้าวก็ช่วงนี้กำลังออกรวงครับ กำลังที่จะก้มแล้วล่ะ นี่ ตัวนี้มันขึ้นเองครับ บนถนนเนี่ยขึ้นเอง ข้าวขึ้นเองครับตัวนี้ บนถนน นี่ก็จะเป็นนาแต่เก่าแก่ ล้มเป็นบางส่วนครับ ก็ปีนี้ตัดใบข้าวครั้งเดียว ตัดใบข้าว ปีนี้หญ้าไม่เยอะครับ ต้นสโหนไม่เยอะ นี่ถ้าปีที่แล้วนี่ต้นสโหนเยอะเลยทีเดียว เวลาสีนี่จะมีเมล็ดดำๆนี่เยอะมากเลยนะครับ ปีนี้ใช้ได้เลยนะครับ ปีนี้ข้าวสวยงาม น้ำพอดิบพอดี นี่เดินเข้าไปเลย นาฝั่งนี้ก็นี่เริ่มจะแก่แล้วนะครับ นู่นมีหญ้าข้าวนกด้วยนะครับนู่นแซมอยู่ แต่ว่าไม่ใช่ของเราครับ
คันแท คันแทหาย
อ้าว คันแทหายไปแล้ว ไปยังไงล่ะนี่
คันแทหายด้วยนี่
ไปเหยียบตรงนั้นไป
ไม่ไปหรอก
อ้าว ว่าจะเดินชมข้างใน ไปทางใหม่ทางใหม่ มาทางนี้ดีกว่า วันนี้หมาไม่มาครับ <laughs> เขาทำรั้วไว้แล้ว หมาดำ ฝูงหมาดำ เป็น10มาดูข้าวที่นา นั่น เสียงหมาร้องแล้ว <laughs> สัญญาณบอกว่าหมากำลังจะมา นั่น อย่าวิ่ง วิ่งทำไมเรา เดินมา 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 หมาวิ่งไล่แล้วครับ มาโลดมา ให้มันมา
ยาวมันมาเลย
นั่น หมาอยู่ไกลๆ นู่นนู่น มันก็ยังจะมาเห่าคนอยู่ มันก็เกินไป รวงข้าวปีนี้นะครับ ก็พอดิบพอดี เนื่องจากว่าใส่ปุ๋ยไม่เยอะ เงินซื้อปุ๋ยก็ไม่ค่อยมี ปีนี้ใส่แค่ 2 กระสอบ นาตรงนี้ 4 ไร่ นี่ลมมาแล้วครับ ลมหนาวมาแล้ว ลมหนาววอยๆ ลมวอยๆ ครับ รวงข้าวครับ ปีนี้ไม่ค่อยสวยเลย ปีนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ ปุ๋ยไม่พอ นี่ แถวนี้ไม่สวยครับ ต้นเล็ก มาดูข้างในนี่ไม่ค่อย นี่ต้นสโหน ต้นสโหนครับ เริ่มแก่แล้วครับ นี่ตัวปัญหาครับต้นนี้ครับ เนี่ย แถวนี้เยอะเลย แถวนี้มีเยอะครับ ต้นสโหน นี่แหละเมล็ดลำดำนี่ก็กับตัวนี้แหละนี่ เยอะเลย ล้ม ล้ม นอนแล้ว เจออิทธิพลของจ่าหมี นี่ ตัวปัญหาครับในต้นสโหน นี่ ต้นข้าวก็ออกมาด้วย <laughs> ต้นแต้ ต้นแต้ <laughs> ต้นแต้ โอ้ ปีนี้ทำไมรวงเล็กจังเลย แถวนี้ทำไมรวงเล็กจังเลย นี่ฝั่งทางนี้รวงใหญ่ครับ ไม่เท่ากัน พามาชมนาครับนา ชาวนาเนี่ยมาเห็นข้าวออกรวงเนี่ยก็ดีใจแล้วนะครับ ข้างในนี่รวงใหญ่อยู่ ใช้ได้อยู่ หญ้าก็ถือว่าไม่เยอะครับปีนี้ครับ ก็อีกสัก กลางๆเดือนพฤศจิกาก็น่าจะได้เกี่ยว รวงเล็กๆแถวนี้ เนื่องจากว่ามันแล้งครับช่วง ข้าว ช่วงประมาณเดือนกรกฎาคม น้ำไม่มี พอมาอีกทีก็มาท่วมข้าวเลย บรรยากาศ รอบนาครับ โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ครับ ทุ่งนาที่ ขุนหาญครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ครับ เมฆ เยอะนะครับ ไม่แดด ไม่ร้อนอากาศเย็นสบาย รวงข้าวลู่ลม ปีนี้ชาวนาก็ ลืมตาอ้าปากได้หน่อยนะครับ ข้าวก็พอได้กิน ผักบุ้งครับผักบุ้งนา นี่ผัดอร่อยนะนี่ ผักบุ้งที่เกิดเองครับนี่ นำไปปลูกได้ ผักบุ้งเครือ มันเป็นบรรยากาศช่วงนี้ครับ ไม่ค่อยมีเวลามาครับ ถ้ามานาทีไรนี่ต้องมาดูนะครับ กลับมาบ้านนี่ต้องมาแวะมาดูนาครับ ยอดกำลังผัดพอดีเลยนะครับ ยอดผักบุ้ง ผัดอร่อยครับ ผักบุ้งตัวนี้กินกับส้มตำก็อร่อย ผักบุ้งนา น้ำก็ยังเหลืออยู่นะครับ ยังพอมีอยู่ เพราะว่าพายุเข้าช่วงนั้นครับ จ่าหมี นี่ยังเป็นอิทธิพลของจ่าหมีอยู่ ก็เป็นบรรยากาศที่หาได้ยากครับ ช่วงนี้ยังปิดเทอมอยู่ ยังพอได้ดูนาอยู่นะครับ เดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้วก็ไม่ได้มาแล้วนะครับ ถ่ายไว้เป็นบรรยากาศของแต่ละปี ปีที่แล้วเนี่ย น่าจะงามกว่านี้อยู่นะ นี่รวงเล็กๆ ครับนี่ จุดนี้รวงเล็ก โอเค เราจะจบคลิปกันแค่นี้แหละนะครับ อยู่ใต้ต้นแต๊นะครับ ต้นนี้อยู่ในแดนเลยนะครับ ต้นแต๊กับต้นสะแบงนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม